สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ก็จะ พามาชมพระนะครับซึ่งได้มาใหม่อีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งองค์นี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้พบนะครับผม เป็นพระที่ มีลักษณ์ของสนิมแดงขึ้นมาคุมทั่วองค์พระเลยนะครับ องค์นี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนะ ไปเดิน แผงมา ผมว่าเป็นพระที่เก่าพอสมควรนะครับผม เพราะว่าการงอกของไขบัวเนี่ย งอกขึ้นมาแล้ว ทีนี้สนิมแดงผุดขึ้นมาก็จะซึม เข้าไปตามไขบัวนะครับผม ทีนี้เลยทำให้องค์พระ แดงเข้มทั้งองค์เลยนะครับ คล้ายๆกับว่าเป็นลักควบคุมองค์พระเลยก็ว่าได้ นี่คือติดแน่นมากเลยนะครับผม นี่คือสนิมแดงนะ เนี่ยนะครับผม เป็นจุดของสนิมแดงนะครับผมก็จะเห็นได้ ละเลื่อละเลื่อนะครับผม นี่ ตรงพระพักตร์ก็จะมีสนิมแดงเหมือนกัน บอกเลยนะครับว่าตรงที่ สนิมแดงผุดขึ้นมาเนี่ย จะเป็นลักษณะระเบิดนะครับระเบิดเป็นตุ่มขึ้นมา แรกๆก็จะเป็นตุ่มเหมือนดันออกมานะครับ มันดันลักษณะดันออกมาแล้วก็ระเบิดนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับผม อันนี้ด้านหน้าโดนสัมผัสไปเยอะนะครับทำให้ ออกเหมือนแก้วเลยนะครับ คือมีความเงา มีความละเอียดเหมือนแก้วเลยนะครับ สนิมแดงทำปฏิกิริยากับ ไขวัวนะครับผม ซึมซับไปตามเนื้อของไขวัวนะ น้ำสนิมแดงคือเหมือนคล้ายๆกับความชื้นนะครับ ก็ จะแพร่ออกมานะ แล้วทีนี้ผ่านกาลเวลา ไปเยอะนะครับ ผ่านกาลเวลามามากก็ จะจับตัวเกาะตัวแน่น คือ ยึดเป็นผนึกเลยนะครับผม ก็คือแน่นเลย จะเรียกอีกแบบนึงก็ ที่อาจารย์หลายๆท่านบอกว่า เป็นลักนะครับ ซึ่งอันนี้พระองค์เดิมผมก็ ผมเฝ้าดูปฏิกิริยาขององค์พระอยู่นะครับ ถ้าพระเกิดความชื้นนะครับ ก็จะผุดขึ้นมานะ ตุ่มสิว ตุ่มของสนิมแดงก็จะผุดขึ้นมา ทีนี้ก็จะระเบิด ระเบิดก็ จะทำให้แพร่ คุมไขวัวที่ก่อนออกมาก่อนหน้านั้นนะครับผม เนี่ยนะ จะเป็นเนี่ย ตรงปลายนิ้วผมนะแม่โป้งผมนะหัวแม่โป้ง จะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็ขึ้นมาแล้วก็ระเบิดนะครับผม นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ระเบิดแล้ว ขึ้นมาก็จะเป็นสีแดงๆ เนี่ยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเห็นนะครับผม พระองค์นี้ มองผ่านคือเข้าตานะครับผมก็ เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะ ถ้าถามพี่กลุ่มที่เล่นกัน เขาคงตีว่าเก๋เพราะว่า พิมพ์ไม่ถูกนะครับผม อันนี้คือพระร่วงนั่งนะครับผม ถ้าถามเขาเขาคงว่าพิมพ์ไม่ถูก อันนี้มีขอบตัดนะครับ ขอบตัดสันนิษฐานว่า ไปเลี่ยมกรอบ น่าจะเป็น ขี้ปลิ้น เป็นขี้ ที่ไม่ละเอียดนะ เขาก็น่าจะตัดออกนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงขอบ หรือ มันเหมือนขอบปั๊มเลยนะครับผม ไม่เหมือนขอบตัดเหมือนขอบปั๊ม มันลักษณะวาง อะไรคมๆแล้วก็ทุบ เหมือนปั๊มครับตัดออกไปเลยนะครับ นี่ครับสนิมแดงขึ้นมาแบบ นี่ก็คือ จะรัวๆนะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อันนี้เป็น เรียกได้ว่าเป็นเนื้อขาวของไขวัวนะครับผม ซึ่งออกมาก่อนสนิมแดงนะครับ ออกมาแล้วเกาะตัวกันเป็นก้อน ทีนี้สนิมแดง เหมือนเป็นความชื้นแล้วก็พาสนิมแดงออกมาแล้วก็ จะทำปฏิกิริยากับไขวัวนะครับก็ซึมเข้าไปในไขวัว ทำให้ไขวัวนี่กลายเป็นสีแดงไปเลยนะฮะ สนิมแดงนี่คล้ายๆกับลักษณะว่า เป็นความชื้นนะ นี่อันนี้ก็ ผมว่า ตามที่ผมดูพระของผมนะที่ผมเก็บมา จะออกมาเป็นลักษณะนี้เป็นไขวัวก่อนนะครับ แล้วทีนี้ ไอ้สนิมแดง ก็จะขึ้นมาควบคุมไขวัวอีกทีหนึ่ง ทำให้ไขวัวนี่กลายเป็นสีแดงเลยนะฮะ ที่เป็นไขไปก็กลายเป็นสีแดง คือเกิดขึ้นมาแล้ว ตกผนึกไปแล้วก็ ระเบิดขึ้นมาใหม่นะครับผม ก็คือจะเป็นรอบรอบรอบเลยนะ ถ้าพระนี่โดนน้ำ แล้วเราเก็บไว้โดนความร้อนนะครับก็จะออกเยอะ กว่านี้นะครับผม เพราะว่าพระมีความชื้นมาก ก็จะทำเป็นปฏิกิริยานะครับผม นี่ก็เป็นองค์ที่สวยนะ ผมเก็บพระลักษณะนี้นะครับผม อันนี้ไม่ใช่สีไม่ใช่อะไรนะฮะ เพราะว่าผมได้ล้างนะ ได้ล้าง ก็ ไม่ออกนะครับ นี่คือ คราบของ ไขวัวนะ ซึ่งเกาะตัวแล้วก็ทำปฏิกิริยากับสนิมแดงน้ำสนิมแดงความชื้นตีขึ้นมาเนี่ยครับ ทำให้เกาะผนึกเป็นแผ่นเดียวกัน ควบคุมทั่วองค์พระเลยนะครับ เป็นอะไรที่ดูละเอียดอ่อนสวยงามมากครับผม พุทธศิลป์นี่สวยงามมากๆ ปางสมาธินะครับผม ผมว่าน่าจะเป็นยุคขอม ยุคของฮินดูนะครับ เพราะว่าลักษณะ คล้ายๆพราหมณ์นะครับ เพราะว่ามีผมแล้วก็ ม้วนกลวยขึ้น นะครับ พระองค์นี้น่าจะเป็น ปางสมาธิ นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ให้ดูชมกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม